ละครชีวิตรัก รักไร้เดียงสาตอนที่ 7 ทิพย์ทำหน้าที่เป็นผู้บริหาร จากการสนับสนุนของยูยี่แฟนสาวของเขา กลายเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยมาก เขาทำงานเก่งจนได้รับความไว้วางใจจากหุ้นส่วนทุกคน ทิพย์คะ ยูยี่ไปดูฤกษ์มาแล้วนะคะ หลังจากที่คุณประสบอุบัติเหตุฤกษ์ก็ไม่มี ตอนนี้มีฤกษ์แล้วค่ะ ช่วงนี้ผมงานยุ่งมากเลยยูยี่ ต้องบินไปประชุมบ่อยๆ ผมว่าเลื่อนออกไปก่อนเถอะนะ มันจะยุ่งอะไรกันนักหนาคะทิพย์ เราอะเลื่อนกันมาเลื่อนกันไปเลื่อนกันมาหลายเที่ยวแล้วนะ นี่ผ่านมากี่ปีแล้วคุณรู้หรือเปล่า ใจคอคุณจะอยู่กินกับยูยี่แบบไม่แต่งงานแบบนี้หรอ ยูยี่เสียเปรียบนะ ผมบอกแล้วไงว่าผมต้องบินไปต่างประเทศบ่อยๆ เดี๋ยวก็ต้องไปสิงคโปร์ไปยุโรปอีก แต่อีกแค่แต่งงานมันไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ใช้เวลาอะไรมากมายขนาดนั้นเลยนะคะทิพย์ ปีหน้าได้ไหมนะยูยี่ ไม่ได้ค่ะ ช้าสุดครึ่งปี ไม่อย่างนั้นจะไม่มีฤกษ์แล้ว โอเค ครึ่งปีก็ครึ่งปี ครึ่งปีเราสองคนจะแต่งงานกันตกลงไหม ได้ค่ะ ถ้าทิพย์เลื่อนอีกแล้วก็คราวนี้ยูยี่ไม่ยอมแล้วนะ หญิงสาวพอใจที่เขายอมตามใจแต่งงานกับเธอ จึงรีบไปหาสถานที่เตรียมชุดเตรียมทุกอย่างเอาไว้ เพราะมีเวลาแค่ครึ่งปี งานแต่งงานของเธอจะต้องยิ่งใหญ่ที่สุด ยูยี่ แกเลื่อนการแต่งงานของแกไป เลื่อนการแต่งงานของแกมาแบบเนี้ย ผ่านมา10 กว่าปีแล้วนะ ก็ทิพย์เขาประสบอุบัติเหตุขาหัก กว่าจะกายภาพทำโน่นทำนี่ได้ แล้วก็ดูพอหายเขาก็งานยุ่งมาก คุณพ่อก็ใช้งานเขาหนักเหลือเกิน เขามีคนอื่นหรือเปล่าแก ถึงได้ไม่ยอมแต่งงานกับแกสักที เลื่อนไปเลื่อนมาหาข้ออ้างอยู่นั่นน่ะ บ้า ทิพย์เขาเอาแต่ทำงาน เขาจะเอาเวลาที่ไหนไปนอกใจฉัน ของแบบนี้ไว้ใจได้เหรอเธอ เวลาที่เขาไปต่างประเทศ เขาก็ไม่ได้ชวนเธอไปด้วยสักหน่อย งั้นเธอก็ช่วยฉันสืบด้วย ถ้าได้ข่าวอะไรมาบอกฉัน ฉันจะโอนเงินให้เธอครั้งละ10,000 บาท ได้ จ่ายงามเปย์เยอะแบบเนี้ย ฉันช่วยเต็มที่แน่นอน ขอบคุณนะคะพี่แบม ที่มาส่ง ไม่เป็นไรครับ แล้วเจอกันที่โรงเรียนนะ บายค่ะ เย็นนี้โทรศัพท์คุยกันอีกนะ ได้จ้ะ บ๊ายบายนะ ใครมาส่งอ่ะ ฮะ วุ้น อ๋อ พี่แบมค่ะ เขาเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนนะคะคุณพ่อ พอดีว่าวันเนี้ย วุ้นรอรถแท็กซี่ไม่มาสักที เขาก็เลยอาสามาส่ง ทำไมทำตัวร่านแบบนี้ฮะให้ผู้ชายมาส่งถึงหน้าบ้านอายุแค่ 14-15 เท่านั้นเอง พ่อแรงไปหรือเปล่าคะ ทำไมต้องว่าวุ้นแรงขนาดนั้นด้วยก็แค่รุ่นพี่มาส่งที่บ้าน ก่อนหน้าที่มันจะมาส่ง ไปทำอะไรกันมาบ้างก็ไม่รู้ถ้าอยากจะร่านนัก มาร่านกับฉันนี่ พ่อพูดอะไรคะ พ่อเป็นพ่อวุ้นนะ ฉันเลี้ยงแกมา10 กว่าปีฉันไม่ยอมยกแกให้ผู้ชายคนไหนง่ายๆหรอก พ่อ วุ้นตกใจไม่คิดว่าพ่อจะพูดแบบนี้กับเธอ พ่อพูดอะไรนี่พ่อจะทำอะไรวุ้น ฉันก็จะปล้ำแกนะสิมาเป็นเมียฉันซะดีๆ ฮะไม่นะช่วยด้วยช่วยด้วย วุ้นตกใจวิ่งหนีออกมาจึงโดนรถชน คู่กรณีของเธอก็คือธนาทิพย์เขาตกใจมากรีบนำตัวเธอส่งโรงพยาบาล เป็นยังไงบ้างหนูเจ็บตรงไหนบ้าง ไม่เป็นอะไรมากค่ะ หนูแค่ตกใจก็เลยเป็นลมมีแผลถลอกนิดหน่อย หนูชื่ออะไรแล้วพ่อแม่อยู่ที่ไหนฉันจะได้โทรบอกพ่อแม่หนูไม่ต้องห่วงนะฉันจะรับผิดชอบเต็มที่ อย่านะคะอย่าโทรหาพ่อวุ้นนะ ทำไมอ่ะ เขาจะได้มาดูไงเผื่อได้นอนโรงพยาบาล ไม่วุ้นไม่อยากกลับบ้าน วุ้นไม่กลับนะ ถ้าคุณโทรบอกพ่อวุ้นวุ้นจะหนีออกไปจากโรงพยาบาลแล้วก็วิ่งไปให้รถชนตายซะดีกว่า เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะใจเย็นๆไม่บอกก็ไม่บอก งั้นก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะจ้างพยาบาลพิเศษมาดูแลให้ เดี๋ยวค่ะ ถ้าไม่บอกพ่อกับแม่ก็ช่วยบอกน้าของหนูก็ได้ ช่วยตามน้าของหนูมาแทนได้ไหมคะ น้าก็อยู่บ้านแถวๆนี้ไม่ไกลหรอก น้าหนูชื่ออะไรจ๊ะ นาริตค่ะ ลิศลลิตาเขาเป็นน้าของหนูเอง ชื่อของลลิตาทำให้ทิพย์ชะงัก แปลกใจแต่ก็คิดว่ามันคงเป็นแค่เรื่องบังเอิญเขาโทรศัพท์ถึงลิศเสียงของเธอช่างคุ้นหูเหลือเกิน ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลครับนั่นคุณลลิตาน้าของวุ้นหรือเปล่าครับ ใช่ค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับวุ้นหรือเปล่า ผมขับรถชนเธอครับ ตายจริง แล้วยายวุ้นเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ ไม่เป็นอะไรมากครับ แค่ตกใจก็เลยเป็นลมไปผมให้หมอเอ็กซเรย์ตรวจทุกอย่างแล้วปกติดีมีแค่แผลถลอกตามตัวเท่านั้น โอเคค่ะฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้ลลิตารีบร้อนมาที่โรงพยาบาล พอเธอเจอกับธนาทิพย์ก็ตกใจมาก พี่ทิพย์ลิศ นี่หลานลิศเหรอ ใช่ค่ะ วุ้นเส้นหลานลิศเอง ถ้าวุ้นไม่เป็นอะไรมากแล้ว ลิศก็จะให้กลับวันนี้เลยแล้วกัน แต่หลานยังเจ็บอยู่นะ ลิศจะให้หลานกลับเดี๋ยวนี้เหรอ ให้หมอเขาตรวจให้ละเอียดละเอียดกว่านี้ก่อน ดูแล้วไม่เป็นอะไรมากหรอกค่ะพี่ก็บอกเองไม่ใช่หรอมีแค่แผลถลอกนิดหน่อยเท่านั้นเอง กลัวอะไร ทำไมต้องทำท่าแปลกๆเหมือนกลัววุ้นเส้นจะได้อยู่กับพี่ด้วยล่ะ ไม่ได้กลัวพี่เหลวไหลใหญ่แล้วลิศจะต้องกลัวอะไร ถ้าไม่ได้กลัว ก็ให้วุ้นเส้นอยู่ต่อสิ วุ้นมองอาการของน้าสาวด้วยความรู้สึกสงสัย พอธนาทิพย์ขอตัวกลับ จึงถามน้าไปตรงๆนาริศน้ารู้จักกับพี่ทิพย์เหรอ ไม่รู้จักหรอกเพิ่งเจอกันครั้งแรกจะรู้จักกันได้ยังไง แน่ใจนะ ท่าทางน้ากับเขาเหมือนเคยรู้จักแล้วก็เหมือนกับไม่ถูกกันด้วย บ้าน่ะจะไม่ถูกกันได้ยังไงฉันก็แค่โกรธที่เขาขับรถชนแกเท่านั้นแหละ แน่ใจ เอ๊ะแน่ใจสิแกสงสัยอะไรเนี่ย เปล่า ก็แค่รู้สึกแปลกๆกับเขา อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะ ไม่ได้คิดจะยุ่งแต่เขาก็หล่อดีนะนลิศใจดีด้วย อย่าคิดอะไรลึกซึ้งกับเขาเชียวนะเยวุ้นห้ามเด็ดขาดเลย บ้านาริศคิดอะไรเนี่ย วุ้นก็แค่เห็นว่าเขาหล่อดีแล้วก็ใจดีเท่านั้นเอง เปล่าเปล่าเปล่าฉันก็ไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้นแหละ นอนพักซะจะได้หายเร็วๆจะได้รีบกลับบ้านลลิตาดูตะกุกตะกัก ส่วนธนาทิพย์เองก็เหมือนจะสงสัยอะไรบางอย่างยิ่งทำให้วุ้นสาบานกับตัวเองว่าเธอจะต้องหาคำตอบเรื่องนี้ให้ได้ ก็จบลงไปแล้วนะคะ รักไร้เดียงสาตอนที่7ค่ะถ้าชอบกดไลค์และคอมเมนต์ให้พี่ตั๊กด้วยนะคะมาลุ้นไปกับความรักของมนและก็ธนาทิพย์ว่าจะสมหวังหรือไม่ค่ะ